ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอารียา
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงปกป้องตัวของพวกเจ้า และครอบครัวของพวกเจ้า ให้รอดพ้นจากไฟนรก ครอบครัวเป็นแหล่งกำเนิดแรกของมนุษย์ และยังเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมต่างๆอีกด้วย ดังนั้นเราต้องศึกษาถึงคำสอนของหลักศาสนบัญญัติที่เกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวประกอบด้วยสามีภรรยาและลูก คำสั่งของอิสลามเกี่ยวกับครอบครัวนั้นชัดเจนมาก อิสลามกำหนดให้ผู้ชายเป็นผู้รับผิดชอบในการทำงานและจัดหาสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตให้แก่ภรรยาและลูก และต้องคุ้มครองคนในครอบครัวให้พ้นจากความชั่วช้าต่างๆ ส่วนผู้หญิงถูกกำหนดหน้าที่สำหรับการดูแลบ้าน อบรมและเลี้ยงดูลูก จัดหาความสะดวกสบายและความพึงพอใจให้แก่สามีและลูก หน้าที่ของลูกคือการเคารพและเชื่อฟังพ่อแม่ และเมื่อเติบโตแล้วจะต้องรับใช้พ่อแม่ และจัดหาสิ่งจำเป็นให้แก่ท่านทั้งสอง
พ่อแม่ของผม มีกฎที่ดุและ ไม่ดุ ของที่ดุ จะมีไม่กี่เรื่องเช่นต้องกลับบ้านก่อนมักริบก่อนละหมาดจะไปเล่นที่ไหนก็ได้แต่ถึงเวลากลับบ้านต้องกลับเวลากินข้าวทุกคนต้องกินพร้อมกันแล้วก็การไปโรงเรียนที่ผมจำได้พ่อจะเข้มงวดกับการไปโรงเรียนมากจะทำอะไรก็ได้แต่อย่าลืมอัลลอฮ์เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ไม่นานเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์อันนี้ที่จำได้ที่รู้สึกว่าตัวเองก็พยายามจะใช้ในปัจจุบัน ส่วนอื่นๆเนี่ยจะไม่ดุอยากทำอะไรอยากเรียนอะไรอยากจะกินอะไรอยากจะไปไหน พ่อกับแม่ไม่ดุเวลาที่เพื่อนผมมาที่บ้านเนี่ย แม่ก็จะชอบทำให้ผมประทับใจแกก็จะกวาดบ้านเตรียมบ้านทำกับข้าวจนเรารู้สึกว่าเวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ย ด้วยความที่บ้านเรายากจนแต่เวลาเพื่อนมาบ้านเนี่ยกับข้าวก็จะดีที่พักที่นอนเวลาเพื่อนมานอนบ้านเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนที่บ้านแม่เราจะต้อนรับเพื่อนเราดีมากเรารู้สึกว่า เรามีคุณค่ามากทั้งที่บ้านเราก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายแต่เวลาเพื่อนมาเนี่ยต้อนรับเพื่อนเราเหมือนกับ เห็นเพื่อนเราเป็นลูกของเขาด้วยแล้วเพื่อนเราก็จะชอบรู้สึก ว่าเวลามาที่บ้านเราเหมือนกับมีแม่ได้รับการดูแลดีฉะนั้น มันมีเรื่องกฎที่จริงจัง กับเรื่องที่เปิดให้ ลูกได้เติบโต แบบเป็นตัวของตัวเองและ support ให้กำลังใจ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองเยอะมหาศาลแต่ใช้วิธีการ ใช้คำพูด ใช้เทคนิค ที่จะทำให้ลูก เห็นถึงคุณค่าที่มีอยู่ในตัวของเขา
ลูกๆ คือความไว้วางใจ ความโปรดปรานและเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของพระผู้เป็นเจ้า และพ่อแม่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อสุขภาพ การเจริญเติบโต การให้การศึกษาและการอบรมขัดเกลาพวกเขา และในการให้การอบรมขัดเกลาที่ดีแก่พวกเขานั้น บิดามารดาจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างแน่นอน
คำพูดเนี่ยสำคัญมันสามารถที่จะสร้างคนก็ได้ สามารถที่จะทำลายคนก็ได้ เนื่องจากคำพูดสำคัญคนที่อยู่ใกล้กันมากที่สุดคือพ่อแม่และคนในครอบครัวคือลูกฉะนั้นการที่พ่อแม่ไม่เรียนรู้วิธีพูดกับลูกด้วยวิธีพูดแบบสร้างคนเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบมันทำให้เกิดผลเสียต่อลูกมากแค่ไหนความคิดหลักเลยที่จะต้องมีก็คือความคิดที่เชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถแก้ไขได้และเด็กทุกคนเป็นเหมือนต้นไม้ที่เราจะสามารถรดน้ำได้ให้ปุ๋ยได้ให้ดินได้และเติบโตได้ถ้าเราใช้ปุ๋ยดีดินดีน้ำดีให้กับต้นไม้ต้นนั้น เราอาจจะลืมคิดไปว่าลูกเป็นเหมือนกับเด็กที่กำลังจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตและบางครั้งการที่เด็กดื้อเด็กไม่ฟังพูดและไม่ฟังนั้นเป็นผลมาจากที่เราคุยในทางที่มันไม่ถูกต้องกับเขามาตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำผมอยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่งเรารู้จักฟิรอูนฟิรอูนหรือฟาโรห์เนี่ยเป็นผู้ที่ประกาศตั้งตัวเป็นพระเจ้าแต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยอัลลอฮ์ยังให้นบีไปหาฟิรอูนเนี่ยแล้วก็กำชับว่าฟะกูลันละฮูกอลันลัยยินะจงกล่าวกับเขากับฟิรอูนเนี่ยด้วยคำพูดที่นิ่มนวลที่ดีละอัลละฮูยะซักกะรอเอายัคชะเผื่อว่าวันหนึ่งฟิรอูนเนี่ยอาจจะระลึกขึ้นมาได้อาจจะยำเกรงขึ้นมาก็ได้นั่นคืออัลลอฮ์ให้คนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกคือศาสดาไปหากับคนที่เลวที่สุดของโลกคนหนึ่งคือผู้ที่ตั้งตนเป็นพระเจ้า อัลลอฮ์ก็ยังกำชับว่าจะต้องใช้คำพูดที่นิ่มนวลและดีที่สุดเผื่อเขาจะได้ตระหนักได้ ลูกเราที่เราประจันหน้ากันทุกวันกินข้าวกันทุกวันนอนกันทุกวันเนี่ย ความชั่วเขาเนี่ยเหมือนกับฟิรอูนไหมดีกว่าเยอะแล้วทำไมเราถึงไม่เลือกคำที่มันดีที่สุดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของลูกของเรา
Jannah, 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 Jannah. I raise my hands in the air. I make a prayer. I make a prayer. سبحانك.